สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านครับผม <laughs> หายหน้าหายตาเลยพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาไปไสมาไสนะครับเนาะ ก็ยากอยู่แต่นำรถนำลานี่แหละนะครับเนาะ รถเจ้าของตู้แอร์บ่ทันฮอดคิวล้างเลยพี่น้อง ครับ แต่ล้างรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ คันนี้เป็น DC-70G นะครับ ปี 60 นะครับทุกคน 70G ปี 60 ลายเก่านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ลายนี้นะครับเนาะ ก่อนจะเป็น G Plus นะครับเนาะ จะเป็นลายใหม่นะครับ คันนี้ปี 60 นะครับ มีแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะว่าคันนี้มาไวไปไวนะครับ ติดจองนะครับ <laughs> โอ้ พี่น้อง แต่ก็รถสวยอยู่ไม่นานนะครับ รถสวยอยู่ไม่นานนะครับ สภาพรถ 1 ใน 100 ตามที่เหมือนที่เขาโพสต์น่ะ กะบ่ฮู้สภาพใดนะครับ แต่ว่าของผมสภาพนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงพี่น้อง บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะทุกคนเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะพาดูรวมๆนะครับ คันนี้ได้เดิมนะครับ เดิมมากเลยครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ลูกดาวเดิม 5 ดาวเดิมนะครับ สวยๆเลยพี่น้องนะครับ ดูงา งาเดิมปากเดิมนะครับ เอ้ย เฮ็ดดีพี่น้อง งาเดิมปากเดิมนะครับนี่ แจ๋วเลยครับ ดูครับ ขาวๆเลยพี่น้อง นี่ งาเดิมปากเดิม ครอบโซ่ยังอยู่นะครับ นะครับ เลี่ยมๆแบบนี้ขาวๆเลยพี่น้อง ขาวๆเลยครับ แทบไม่มีชุดแต่งอะไรนะครับ คันนี้ก็มีแค่เกลียวดันนะครับ มีแค่เกลียวดันกับไล่เบาฝาตู้นะครับ สเปคผมเลยคันนี้ อย่างเสียดายเลยพี่น้อง คันใดก็ว่าจะเสียดายคือเก่าหั่นละ <laughs> เพราะว่ารถสวยๆแล้วก็เสียดายเนาะ คันนี้ดูครับ เขาเรียก 1 ใน 100 ได้ไหมแบบนี้ เขาเอิ้น 1 ใน 100 ได้ป่ะพี่น้อง อุ้ย ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะพี่น้องเอ้ย แต่เสียใจกับหนุ่มๆที่หมายปองด้วยนะครับ <laughs> คันนี้ติดจองนะครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้ลูกค้าติดจองปากเปล่า แต่ว่าลูกค้าจะมัดจำแหละ แต่ผมบ่ทันให้มัดจำครับ ลูกค้าก็ใกล้ๆบ้านเนาะนะครับ แต่ว่าก็คือตกลงเอาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้รับมัดจำเพิ่นนะครับเนาะ เพราะว่ารถผมยังเก็บไม่เสร็จ ผมยังล้างไม่เสร็จ เอาว่าง่ายๆ ผมยังล้างบ่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ คุยกันง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ครับ เขาเอิ้น 1 ใน 100 ได้บ่พี่น้อง เห็นผู้อื่นโพสต์ 1 ใน 100 นะครับ ของข่อยนี่มันหนึ่งในหยังนี่ <laughs> ปุ้ย เฮ็ดดี เบิ่งข่อยขัดจนพี่น้อง สวยมากคันนี้ บอกเลยว่าแจ่มๆเลยครับ เลี่ยมๆเลยพี่น้อง เบิ่งทางอุ้มครับ อุ้ย แจ่มบุบะกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมสิดึงทางอุ้มออกให้เบิ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผมเปลี่ยนตูดซิ่งช่างนุให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตูดซิ่งหมอนวดให้ด้วยนะครับ ตูดซิ่งหมอนวด เดี๋ยวจัดให้นะครับ อันนี้ฝาตู้ครับ อุ้ย เหลี่ยมตา ดูผิวรถครับ แลกเกอร์โรงงานครับ เยิ้มๆเลยครับ แลกเกอร์เยิ้มๆโรงงานเลยครับ มาร์กเมิร์กนะครับ แจ่มโบ๊ะบ๊ะกันเลยทีเดียวนะครับ จะขีดวายอย่างไรพี่น้อง มึงเจ้าเบิ่งเอา อันนี้แห้งแล้วนะครับนี่ แห้งแล้วนี่ แห้งแล้ว ดูฝาตรงฝาตู้โอ้ยเหลี่ยมตาเลยวะ ครับ ฝาตู้สวยๆเลยครับ เอามันตกหายเลยนี่ คอทางเข้า เดิมนะครับ ไม่ใช่เดิมแท้ศูนย์นะครับ เพิ่นเปลี่ยนแล้วนะครับ เพิ่นเบิกศูนย์มาใส่นะครับ เพิ่น เจ้าของเดิมเบิกศูนย์มาใส่นะครับ อันนี้เบิกศูนย์มาใส่นะนี่ ใหม่ๆเลยนะครับ ถังไฮลงไฮดรอลิกนะครับ ดูแท็กครับ มันสิใส่ดีอีกจักปีเจ้าว่าเจ้าเบิ่งหนวดบ้านขนบ้านออกอยู่ <laughs> ไล่บ่ทันลบอยู่พี่น้อง <laughs> เปลี่ยนได้บ่พอ3 มื้อพี่น้องเปลี่ยนได้ไม่ถึง2 วันเลยมั้งเจ้าของแกบอกนะครับ เสาคงเสาคอเลี่ยมๆครับ ผมบอกเลยว่าเสาคอแตกผมไม่ซื้อนะครับรถผม ดูข้างปงข้างปากนะครับ แจมโบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียวนะครับแจมโบ๊ะบ้าเลยนะครับฉีดอันนึงฟงมาเหมือนนึงขี้ฝุ่นนี่นะครับ กรอบเกือบกาบพุ่นกองอยู่พุ่นผมล้างเรียบร้อยนะครับ ดูงาเดิมปากเดิมนะครับอู้ ยังสวยเลยคันนี้ แต่ว่าลูกค้าชอบครับ ลูกค้าชอบ ก็จัดไปนะครับ ดูโซ่คอครับ สีพันออกใช่ไหมพี่น้อง <laughs> โซ่คอสียังไม่ออกเลยไหมไม่เจอเบิง โซ่คอสียังไม่ออกเลยไหมแท็กกะไล่ยังดีๆอยู่ไหมโอ้ตายเฮ็ดดี ครับ หา ที่ไหนได้แบบนี้นะครับ หาที่ไหนได้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ไอ้ที่สำคัญนะมือเดียวป้ายแดงทุกวันนี้หายากมากนะครับ หายากนะครับ ดูเครื่องครับ ดูครับ แจ๋วๆเลยนะครับ อุ้ยแดดจนมาแนมจอโทรศัพท์บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเทอร์โบไม่มีรั่วนะครับแห้งกริบเลยครับคุณ เดี๋ยวผมจะดึงทางเข้าออกให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวดึงทางเข้าออกให้ดูนะครับ หลังเข้าหลังคาผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับขาวๆเลยพี่น้อง ขัดจนมือแตกหมดนะทุกคนอู้ เบิ่งครับ ดูเครื่องครับ ใหม่กริบเลย แจ๋วแววเลยนะครับ โครงพัดลมไม่มีแตกนะครับโครงพัดลมไม่มีแตกเสาเสสวยหมดนะครับนี่ ดูสกรูครับ สกรูเปลี่ยนใหม่ๆสีพันเบิดอยู่พี่น้อง สกรูเปลี่ยนใหม่ๆเลยนะครับ สียังไม่ออกเลยนะสกรูอ่ะ ยังสวยๆเลย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขให้ใหม่นะครับเพิ่น ปิดมาบ่งามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแก้ให้มันดูดีนะครับทาซิลิโคนอะไรให้สวยๆนะครับ <laughs> นี่แหละ แต่ว่าตรงนี้หัวกะโหลกตรงนี้นี่ ผมรู้สึกว่าจะเละแทบทุกคันนะครับ เนาะ อยู่ที่คนจะเก็บรักษามันนะครับ อยู่ที่คนจะอุดนะครับ สิอุดแบบใดให้มันดูดีนะครับ แต่ว่า กะบ่ว่านะครับ บ่ว่ากัน เดี๋ยวผมจัดการให้ ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บใหม่ให้ใหม่นะครับ ดูครับ สวยๆ เลยครับ เดี๋ยวนะครับ แผงหม้อน้ำนะครับ ล้างให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆ เลยนะครับ สวยมากคันนี้ ผมได้มาผมยังไม่โพสต์เลยนะครับ ยังไม่ได้โพสต์ขาย ยังไม่ได้โพสต์ว่ารับรถมาอะไรยังไงนะครับ ลูกค้าโทรหา หารถอยู่นะครับ ลูกค้าหารถก็เลยว่าจะขอเข้ามาดูนะครับ ผมก็ตอนแรกผมก็ไม่อยากให้เข้ามาดูหรอก เพราะว่ารถผมยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกอยากเข้ามาดูนะครับ <laughs> เอ้า ก็บ่ห้ามกันนะครับพี่น้อง เข้ามาดูตั้งแต่ตอนยังไม่ล้างเลยดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใจผมอ่ะ ผมอยากให้มันงามก่อนนะครับ จั่งสิเอาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าลูกค้าอยากเข้ามาดูก็เข้ามาดูครับ บ่มีปัญหานะครับ ลูกค้าบอกโอเค ถูกใจครับ อุ้ย เฮ็ดดีพี่น้อง ขาวจั๊วะเลยครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ งามๆ นะครับ เรียก 1 ใน 100 ได้ไหม <laughs> นะครับ ก็กว่าจะหาได้แต่ละคันพี่น้อง อุ้ย แสนลำบากยากเข็ญนะครับ ที่จริงแล้วคันนี้ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ผมซุ่มไว้นะครับ <laughs> ผมซุ่มไว้ก่อนนะครับ ผมซื้อมาตั้งแต่ก่อนคัน เอ้ย ผมซื้อมาตั้งแต่ที่ผมซื้อ 70 พลัสปี 60 คันที่ 6 ดาวแต่งเต็มคันนั้นมานะครับ ผมซื้อคันนั้นมาได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ผมก็ไปมัดจำคันนี้แล้วผมก็เอามาในวันไล่ๆ กันนะครับ แต่ว่าผมก็ซุ่มไว้ครับ ผมซุ่มไว้ก่อน <laughs> ผมอยากล้างเก็บให้มันงามๆ นะครับ เพราะว่าได้รถค่อนข้างที่สมบูรณ์มากนะครับ คันนี้ได้เดิมมากนะครับ คอเดิมนะครับ ปากเดิม เกลียวดัน คอเดิม ยกแค่ตู้ 2 นิ้วนะครับ สเต็ปคล้ายๆ ผมนะครับ สเต็ปคล้ายๆ ของผมนะครับ ผมชอบรถสไตล์เดิมๆ แบบนี้แหละ โอ้ เดี๋ยวปิดถังอุ้มกันพี่น้อง มันจั่งสิสวยนะครับ ก็อดใจไม่ได้ครับ ลูกค้าจองแล้ว ถ้าบางคนจะมองว่าแล้วจะเอามาถ่ายลงทำไม ก็เห็นรถสวยก็อดใจไม่ได้พี่น้อง อยากเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่ามันสวยจริงไหมนะครับ เออ มันสวยจริงไหม ถุงเทข้าวนะครับ ถุงเทข้าวมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อมาใส่ให้ เก็บรายละเอียดให้นะครับเนาะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงทุกคน รถสวยก็อยากอวดนะครับ อยากอวดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่า ผมมีรถสวยนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองว่าสวยไหมนะแต่สำหรับผมนี่รถสไตล์นี้ผมชอบมากนะครับ ผมชอบรถเดิมนะครับรถเดิมรถสวยนี่ ผมว่าเดิมๆอ่ะมันสวยอมตะนะครับรถเดิมๆนี่สวยอมตะผมบอกเลยนะครับแต่หลายคนจะมองยังไงไม่รู้นะครับสำหรับผมนี่เดิมๆสวยอมตะสวยไม่เบื่อนะครับสวยไม่จางนะครับ เดี๋ยวล้างคันนี้เพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จเดี๋ยว ก็ เดี๋ยวไปตรวจเช็คความเรียบร้อยทำหัวกะโหลก ซีลหัวกะโหลกให้ใหม่แล้วก็ไล่ดูความเรียบร้อยก็จะได้ส่งลูกค้านะครับบ้านใกล้กันนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับไกลกันห่างกันอยู่ประมาณ20กิโลนะครับลูกค้า ก็ถูกใจจองไว้เลยนะครับพร้อมที่จะจ่ายทุกเมื่อ เมื่อรถเสร็จนะครับ <laughs> แต่ลูกค้าต้องรอผมแล้วแหละตอนนี้ผมไม่ได้รอลูกค้านะครับ เนาะก็เสร็จคันนี้ก็จะได้เอาตู้แอร์เข้ามาล้างครับคันตู้แอร์ของข่อยแม่นปวกสิเจาะแล้วบ่พี่น้องใหญ่มาหลายมือจอดถิ่มอยู่บ้าน นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้อย่าว่ากันเด้อครับเด้อผมบ่ทันได้ลงขายอีหลีนะครับ ผมยังไม่ทันได้ ลงคลิปขายเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าจองเลยนะครับเนาะ ก็หลายคนที่โทรมาถามผมเยอะเลยนะครับก็อดใจเรากันสักครู่นะครับอดใจเราสักครู่เดี๋ยวจะหารถงามๆมาให้ทุกคนได้ ไปใช้กันเนาะครับเนาะผมจะพยายามหารถสวยๆมาให้ FC ไปใช้กันนะครับคนที่สั่งจองไม่ได้สั่งจองหรอกคนที่สั่งไว้ว่าได้รถส่งข่าวผมหน่อยนู่นนี่นั่นอูเยอะแยะเลยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะพยายามหารถสวยๆมาให้ FC ได้ใช้กันเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะหาว่าอู้มันเอาแต่รถห่างๆมาจังซั่นจังซี่ไม่นะครับผมนี่ถ้าบ่งามผมก็บ่ซื้อคือกันนะครับเนาะ จักสิว่าจังไดพี่น้องเฮ็ดดีนะครับอู้สวยงามนะครับเนาะก็โอเคนะครับรีวิวให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะจักสิให้เบิ่งหม่องใดก็พายางอ้อมรถมันมีคันซ้ำนี่นะครับเนาะไฟเฟยหม่องใดแตกเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนให้ใหม่นะครับกระจกบ่มีเดี๋ยวผมซื้อใส่ให้ นะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับเนาะที่สอบถามกันเข้ามาหลายเสียงหลายสายนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับใครที่มีรถเกี่ยวนะครับ DC-70G นะครับ ผมจะเน้นเป็นตัว70เพราะว่า ผมเอาที่ผมถนัดนะครับผมเอาที่ตัวผมถนัดนะครับบ่แม่นว่า เฮาบ่ถนัดเฮาก็สิไปหามานะครับเดี๋ยวอันนู่นเดี๋ยวไอ้นี่เราไม่รู้เรา ไม่รู้เราไม่ต้องไป นี่ดีกว่านะครับข่อยเอาที่ข่อยฮู้นะครับผมเอาที่ผมรู้ผมเอาที่ผมถนัดนะครับมาแบ่งปันนะครับ ใครมีนะครับที่ เมื่อยแล้วนะครับสิปล่อยสิขายนะครับ ผมก็ยังรับซื้อนะครับ ขอเป็นคูโบต้านะครับ <laughs> แต่ก็ลองส่งมาดูก็ได้นะครับก็จะเป็นผมจะเน้นที่DC-70 นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นใครมี95สวยๆนะครับใครมี DC 95สวยๆคิดอยากปล่อยก็ติดต่อผมมาได้นะครับผมจะให้เบอร์โทรไว้เนาะ นะครับ ใครคิดอยากปล่อยหรือว่าเมื่อยแล้ว ทนคนจมคนดาบ่ได้นะครับก็คิดอยากสิปล่อยสิขายออกนะครับหรือว่ามีหลายคันแบ่งปันผมมาได้นะครับ ผมพร้อมวิ่งดูรถตลอด88ชั่วโมงครับ <laughs> นะครับ ก็จะพยายามสรรหารถสวยๆนะครับ มาแบ่งปัน FC เรานะครับ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ